นิยายเสียงเรื่อง ชายาผู้ถูกลืม เขียนโดยไร กนก ชอบผลงานสามารถกดติดตาม และสนับสนุนได้ทุกช่องทางนิยายเรื่อง แต่งจากจินตนาการของผู้แต่ง ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคล สถานที่ หรือความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบคำเตือน นิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปี ขึ้นไปอาจมีเนื้อหาที่ที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจส่งผลต่ออารมณ์หรือจิตใจของบางท่าน เนื้อหาเป็นเพียงเรื่องแต่ง ไม่มีเจตนาส่งเสริมความเชื่อ หรือการปฏิบัติทางเพศ หรือใช้ความรุนแรงใดๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง พล็อตเรื่องเรื่องราวของชายาผู้ถูกลืม เกิดขึ้นในยุคสมัยจีนโบราณที่เต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจและความรักที่แสนซับซ้อน หญิงสาวชื่อถูกเลือกให้เป็นชายาขององค์ชายซูฮ่าว แต่กลับถูกลืมหลังจากการแต่งงานในวันนั้น เป็นหญิงสาวที่มีความฉลาด และมีความงามที่ซ่อนอยู่ในตัว เธอไม่ได้รับความรักจากสามี และถูกทอดทิ้งจนกลายเป็นคนถูกลืม แม้ว่าทุกคนในวังจะรู้ว่าพระองค์ชายซูฮ่าวมีกลิ่นไอของความรักที่แฝงอยู่กับคนอื่นในวัง แต่เขาก็ไม่เคยแสดงความใส่ใจหรือรักเลย ท่ามกลางความอ้างว้างและความทรมาน ตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้า เธอเริ่มฟื้นตัวจากการถูกทอดทิ้ง และเรียนรู้ที่จะควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง โดยการใช้สติปัญญา และความเฉลียวฉลาดของเธอในการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเรื่องราวของการแย่งชิงใจในราชสำนัก ความลับที่ถูกซ่อนและการก้าวไปข้างหน้าของจะพาผู้อ่านเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและการต่อสู้เพื่อหาความรักที่แท้จริง ตอนที่หนึ่ง ไม่เคยคาดคิดว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนแปลงในชั่วข้ามคืน เมื่อเธอได้รับคำสั่งจากจักรพรรดิให้เข้าพิธีแต่งงานกับองค์ชายซูฮ่าวผู้ที่เป็นทั้งผู้ปกครองแห่งราชวงศ์และชายผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการการเมืองของราชสำนักแห่งนี้ เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยจะรู้จักโลกภายนอกดีนัก การแต่งงานครั้งนี้เธอไม่เคยได้รับเลือกจากตัวองค์ชายเอง แต่มันเป็นการตัดสินใจจากราชวงศ์ที่ต้องการผูกพันเธอกับผู้มีอำนาจทางการเมืองในราชสำนัก แม้จะเกิดความไม่พอใจในใจเธอหากต้องแต่งงานกับผู้ชายที่เธอไม่รู้จักเลย แต่ก็ไม่มีทางเลือกเธอรับการตัดสินใจนี้ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ในใจลึกๆนั้น เธอคิดว่าอาจจะมีโอกาสได้รักชายคนนี้ แต่ก็มีความกลัวแฝงอยู่ไม่น้อยวันแต่งงานมาถึง และทุกอย่างถูกเตรียมการอย่างสมบูรณ์ในห้องโถงใหญ่แห่งวังหลวง ในชุดเจ้าสาวสีแดงสด สวยสง่า แต่ก็ไม่ได้รู้สึกถึงความสุขที่ควรจะเป็น องค์ชายซูฮ่าวก็ไม่ได้แสดงท่าทีใดที่บ่งบอกถึงความยินดีในการแต่งงานนี้เขามีหน้าตาที่เย็นชา และดูเหมือนจะถูกบังคับให้แต่งงานกับเธอ โดยมิได้เลือกเองหลังจากพิธีสมรสผ่านพ้นไป ก็ถูกนำเข้าสู่ห้องหอพักขององค์ชาย ซูฮ่าวไม่ได้พูดอะไรกับเธอเลย เขามีแต่ความเงียบสงบที่ทำให้รู้สึกเหมือนตัวเอง เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการสมรสที่ไร้ความหมายเท่านั้น เธอต้องอยู่ในห้องนี้ โดยไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไปในช่วงเวลานั้น เริ่มรู้สึกถึงความเหงาและถูกทอดทิ้งอย่างแท้จริง ท่ามกลางความหรูหราของวังหลวง และความเป็นเจ้าของในทุกสิ่งทุกอย่าง เธอกลับพบว่าเธอถูกลืมและไม่ได้รับการสนใจจากสามีของเธอเลยแม้แต่น้อยท่ามกลางความผิดหวัง ไม่รู้ว่าอนาคตของเธอในวังหลวงจะเป็นอย่างไร แต่เธอมีความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมให้ตัวเองต้องจมอยู่กับความทุกข์นี้ไปตลอดชีวิต เธอจะหาทางที่ทำให้ตัวเองสามารถมีความสุขและมีอำนาจในสถานการณ์นี้ได้ในที่สุด ตัดสินใจว่าเธอจะไม่เป็นเพียงแค่ชายาผู้ถูกลืม เธอจะใช้ความสามารถและความเฉลียวฉลาดของเธอในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใดก็ตาม แต่ที่สำคัญที่สุดคือ จะต้องค้นหาคำตอบในใจว่า ความรักและความอำนาจที่แท้จริงในราชสำนักนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอได้อย่างไร ตอนที่สอง แม้ว่าเธอจะถูกแต่งตั้งให้เป็นชายาผู้ถูกเลือก แต่กลับพบว่าตัวเองถูกละเลย และถูกทอดทิ้งจากองค์ชายซูฮ่าวทุกครั้งที่พบกัน เขาไม่ได้แสดงออกถึงความรักหรือความเคารพใดๆ เธอเป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์ของการสมรสที่ต้องทำตามคำสั่งของจักรพรรดิ ไม่ใช่ภรรยาที่ได้รับความเริ่มรู้สึกถึงความแค้นในใจที่ลึกซึ้ง ไม่เพียงแค่จากการที่ซูฮ่าวไม่เคยเห็นคุณค่าเธอ แต่ยังรู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการที่ตระกูลของเธอถูกใช้เป็นเครื่องมือในการผูกสัมพันธ์ทางการเมือง ระหว่างราชสำนักกับราชวงศ์ แต่เธอไม่เคยได้รับการปฏิบัติที่เหมาะสมยิ่งเวลาผ่านไป ความรู้สึกไม่พอใจในใจของก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แม้ว่าหลายครั้งเธอพยายามที่จะเข้าหาซูฮ่าวด้วยความหวังว่าจะได้รับการยอมรับ แต่เขากลับมองเธอเหมือนกับแค่ส่วนประกอบของพระราชวังที่ไม่มีค่าอะไรเลย นี่ทำให้เธอเริ่มเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงในวังหลวงนี้ดูเหมือนจะไม่มีวันเป็นของเธอแต่ในความอ้างว้างนี้ ได้ตัดสินใจว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ความเศร้าและความเหงาลากเธอให้จมไปตลอดเวลา ตอนที่สาม เส้นทางแห่งความแค้นหลังจากหลายเดือนที่ถูกละเลยในวังหลวง ทุกครั้งที่ซูฮ่าวไม่แยแสหรือมองข้ามเธอไป รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์ในพิธีการสมรสเท่านั้น มันทำให้ความเครียดแค้นในใจของเธอเติบโตขึ้นทีละน้อย แต่ในความแค้นนั้นก็มีความชัดเจนและมุ่งมั่นเพิ่มขึ้น รู้ว่าถ้าเธอยังคงอยู่ในวังนี้อย่างไร้เรี่ยวแรง เธอจะไม่มีทางได้รับความเคารพหรือยอมรับจากซูฮ่าวและผู้อื่นในราชสำนัก เธอจึงตัดสินใจว่า การจะอยู่รอดในที่แห่งนี้ได้ เธอจะต้องสร้างตัวตนให้แข็งแกร่งขึ้น และใช้ความรู้และความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เริ่มศึกษาการเมือง และวิธีการจัดการภายในวังหลวงอย่างลึกซึ้ง เธอเข้าใจว่าอำนาจไม่ได้มาโดยง่าย และในวังหลวงนั้น ความสัมพันธ์และการปฏิบัติตัวกับผู้คนมีความสำคัญมากกว่าความรักหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว เธอจึงเริ่มคบหากับขุนนางและผู้มีอำนาจคนอื่นคนอื่น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและค่อยๆ สะสมอิทธิพลที่จำเป็นเธอเริ่มสร้างเครือข่ายของผู้สนับสนุนในราชสำนักที่คอยให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำ เก็บเกี่ยวข้อมูลจากทุกแหล่งเพื่อใช้ประโยชน์ในยามที่จำเป็น ความพยายามของเธอทำให้เธอเริ่มได้รับการยอมรับจากขุนนางบางคน แม้ว่าในเบื้องต้นพวกเขาจะยังมองในฐานะแค่ชายาผู้ถูกลืม แต่ก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีเหล่านั้นอย่างช้าๆในขณะเดียวกัน ซูฮ่าวก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวหานเฟย เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเฉลียวฉลาดและความมั่นใจที่แสดงออกในทุกๆการกระทำทำให้เขาเริ่มรู้สึกถึงความน่าสนใจที่เคยมองข้ามไป แต่เขายังคงไม่สามารถละทิ้งภาพเดิมของเธอในฐานะชายาผู้ถูกลืมได้ง่ายรู้ดีว่าการจะทำให้ซูฮ่าวหันมามองเธอจริงจังนั้นจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอไม่ได้หวังแค่การได้รับความรักจากเขา เธอรู้ว่าผลสุดท้ายแล้ว ความรักจากเขาอาจไม่สามารถเติมเต็มความต้องการที่เธอมีได้ เธอต้องการการยอมรับและความเคารพในตัวเองมากกว่าในขณะที่เดินตามเส้นทางแห่งความแค้นและการเติบโต ซูฮ่าวยังคงมัวแต่ละเลยเธอไปเรื่อยๆ แต่เขาก็คงไม่รู้ตัวเลยว่า การไม่สนใจในวันนี้ อาจจะทำให้เขาเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไปในอนาคต จะไม่ยอมให้ตัวเองถูกทอดทิ้ง หรือมองข้ามไปอีกครั้ง เธอจะใช้ทุกวิธีที่จำเป็นเพื่อให้ได้มา ซึ่งสิ่งที่เธอสมควรได้รับ และในที่สุด ราชสำนักที่เคยดูหมิ่นเธอก็จะต้องยอมรับว่า ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชายาผู้ถูกลืม แต่เป็นผู้หญิงที่มีพลังและอำนาจที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ตอนที่สี่ เริ่มต้นเกมแห่งอำนาจ หลังจากถูกทอดทิ้งและมองข้ามมานาน ตัดสินใจว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเธอ ไม่ใช่ในฐานะชายาผู้ถูกลืม แต่ในฐานะผู้หญิงที่มีอำนาจในวังหลวงเธอเริ่มจากสิ่งที่หลายคนมองข้ามเครือข่ายคนใช้ ขันทีและนางกำนัล รู้ดีว่าข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในวังหลวง และคนที่รู้ทุกเรื่องไม่ใช่ขุนนางหรือฮองเฮา แต่เป็นผู้รับใช้ที่คอยเฝ้าดูอยู่เงียบๆ เธอจึงค่อยๆ ผูกมิตรกับคนเหล่านี้ ใช้ความใจดีและความเฉลียวฉลาดทำให้พวกเขาเริ่มให้ข้อมูลเธอไม่นานนัก ก็เริ่มล่วงรู้เรื่องราวที่คนอื่นไม่รู้ ข้อพิพาทระหว่างขุนนาง ความไม่ลงรอยระหว่างวังในและวังหน้า แม้กระทั่งข่าวลือเกี่ยวกับซูฮ่าวและความสัมพันธ์ของเขากับหญิงอื่น แต่เพียงแค่มีข้อมูลยังไม่พอ ต้องเริ่มสร้างพันธมิตรทางการเมือง เธอเลือกเข้าไปทำความรู้จักกับองค์ชายรอง ซูหยาง น้องชายต่างมารดาของซูห้าวที่ดูเหมือนจะไม่มีอำนาจอะไร แต่แท้จริงแล้วมีความทะเยอทะยานสูงท่านหญิง ท่านแน่ใจหรือว่าต้องการติดต่อข้า ซูหยางถามด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน พี่ชายข้าไม่เคยมองท่านด้วยซ้ำ หม่อมฉันไม่ต้องการให้เขามอง กล่าวเสียงเรียบ ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความแน่วแน่ หม่อมฉันต้องการมากกว่านั้น ซูหยางเลิกคิ้วอย่างสนใจ เจ้าหมายความว่าอย่างไรหม่อมฉันต้องการสถานะที่ไม่มีใครมองข้ามได้ และหม่อมฉันคิดว่าท่านก็ต้องการเช่นกันนี่คือจุดเริ่มต้นของเกมแห่งอำนาจ ไม่ได้หวังให้ซูห้าวรักนางอีกต่อไป นางต้องการให้เขาเกรงกลัว นางแต่ซูห้าวยังคงไม่รู้เลยว่าหญิงที่เขาเคยมองข้ามไปกำลังจะกลายเป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของราชสำนักนี้ได้ ตอนที่ห้า เคยเห็นว่าเป็นเพียงตัวหมากในเกมการเมืองของราชสำนัก ตอนนี้กลับแผ่รัศมีที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นางไม่ได้เป็นแค่ชายาผู้ถูกลืมอีกต่อไป แต่กลายเป็นหญิงที่ได้รับความสนใจจากขุนนางหลายฝ่าย รวมถึงซูหยาง น้องชายต่างมารดาของเขาด้วยในอดีต ซูห้าวไม่เคยสนใจ เพราะการแต่งงานของพวกเขาเป็นเพียงข้อตกลงทางการเมือง เขาเชื่อว่านางไม่มีอำนาจหรืออิทธิพลใดๆ ที่จะทำให้เขาต้องเสียเวลา แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับตรงกันข้ามครั้งแรกที่เขาเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง คือตอนที่เขาเห็นพูดคุยกับกลุ่มขุนนางอย่างสง่างาม นางไม่ได้เป็นหญิงที่นั่งเงียบๆอีกต่อไป แต่นางกลับมีท่าทางสุขุม เยือกเย็น และดูเหมือนเข้าใจเกมอำนาจของราชสำนักมากขึ้นนางเปลี่ยนไป ซูห้าวพึมพำกับตัวเอง ขณะมองดูจากระยะไกล แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจที่สุด ก็คือความใกล้ชิดระหว่างนางกับซูหยาง น้องชายที่เขาไม่ไว้ใจซูห้าวไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเช่นนี้ นี่มันไม่ใช่ความรักแน่นอน เพราะเขาไม่เคยต้องการนาง แต่เมื่อเห็นนางหัวเราะและพูดคุยกับซูหยาง หัวใจของเขากลับรู้สึกหนักอึ้งเขาเริ่มสงสัย หรือว่าเขาไม่เคยมองเห็นค่าของนางเลยตั้งแต่ต้น แต่จะให้เขาทำอย่างไร ในเมื่อเขาเป็นคนผลักนางออกไปเองและตอนนี้ อาจจะไม่มีวันหันกลับมาหาเขาอีกแล้ว